แล้วหันหน้ามาทางนี้ค่ะ ประนมมือดอกบัวตูมสวยๆ อนุบาลบ้านม่วงทองทำได้ไหมเอ่ย ดอกบัวตูมสวยๆครับ เข้ามาครับ น้องโซนมายืนที่ตัวเองครับ ดอกบัวตูมสวยๆ เจอกันกล่าวทักทายกัน หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆห้องเลมอนที่น่ารักของคุณครูทรายทุกคนเลย ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรม ขอทวนได้ไหมว่าสัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันเรื่องหน่วยอะไรคะ หน่วยตัวเรา จำเพลงที่คุณครูทรายให้ร้องได้ไหม จำได้ไหม ใครพร้อม ใครจำได้เอามือจับหัวไว้รอเลย ใครพร้อมแล้วเอามือจับหัวไว้รอเลยค่ะ ใครพร้อมแล้วเอามือจับหัวไว้รอเลยนะ น้องฟาร่ามืออยู่ไหนเอ่ย หัวอยู่ไหน รู้จักหัวกันไหมนะ พาทำกิจกรรมไปแล้ว ใครพร้อมแล้วหันหน้ามาทางนี้ ใครร้องได้ช่วยคุณครูทรายร้องด้วยนะ ร้องได้กันไหมเอ่ย พร้อมหรือยัง น้องไอติมคะ หันหน้ามาหาคุณครูทราย น้องชมรมบอกพร้อมแล้ว จับหัว น้องมิลินจับหัวไว้ค่ะ อะไรลูก พอแล้ว เอาจับหัวไว้ พร้อมหรือยัง พร้อม พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม จับหัวคางหูหัวไหล่ จับไว้ไว้ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ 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 โอเค ทำทันกันไหมเอ่ย เด็กนั่งเก้าอี้ได้